สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมอ่ะก็ความเคลื่อนไหวเนาะสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับผมกับสามนักเตะต่างชาตินะ สามนักเตะต่างชาติที่ เอ่อ จะเข้ามาสู่แคมป์ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับโปรไฟล์ถามว่า อืมก็มีหลายสำนักแล้วล่ะที่เขาไปเจาะลึกเกี่ยวกับเออมาจากไหนสโมสรไหนอะไรยังไงอันนั้นผมไม่ไม่กล่าวแล้วนะคือมัน มันมันมันอาจจะไปซ้ำกับของคนอื่นเขาเนาะเออนะโอ้โหนู่นนี่นั่นนะแต่สำหรับมุมมองผมนะ ผมจะไม่คาดหวังสูงกับนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์เท่าไหร่ละณตอนนั้นเพราะว่า เอาจริงๆตั้งแต่ หมดยุคดิเอโก้มาแล้วอ่ะ ผมก็รู้สึกผิดหวังมาตลอดนะเมื่อก่อนนี้ผมคาดหวังกับอะไรนะไอ้นักเตะเกาหลีของโปฮังสตีเลอร์นะโอ้โหจะมาแบบว่าแน่นอนเลยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ก็ก็ดับไปละนะครับผมแล้วก็หลายๆคนนะนักเตะต่างชาติหลายๆคนของบุรีรัมย์ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ผม หลังๆมานี่ผมเลยแบบว่า เออไม่ไม่ขี้เกียจไปไปเช็คฟอร์มขี้เกียจไปเช็ค เช็คชื่อนะไปหาชื่อเอา copy search ใน YouTube แล้วไปดูคลิปไฮไลท์ต่างๆว่าเฮ้ยฟอร์มเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างวะเอาจริงๆนะท่านผู้ชมครับ มึงมึงมาก่อนมึงมาบุรีรัมย์ก่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมขอกูขอดูสักนัดก่อน <laughs> ขอดูเล่นกับตาสักนัดก่อนว่านักเตะต่างชาติอ่ะจะเล่นระบบบุรีรัมย์อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะผมก็เลยแบบว่า อ่ะ ก็เลยความคาดหวังผมอาจจะไม่ได้สูงเท่าคนอื่นนะอาจจะฮือคนอื่นอาจจะ หลายๆสื่ออาจจะฮือฮานะอู้ มาจากอิสราเอลนะเมื่อก่อนอิสราเอลนี่เป็นของเป็นอยู่ฝั่งเอเชียนะแต่อิสราเอลมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยกูกูอยากไปอยู่ฝั่งยุโรปเว้ยไปอยู่ฝั่ง อี ยู ดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> ที่จริงมันมันคาบเกี่ยวกันคาบเกี่ยวกันนะอืมเมื่อก่อนในอดีตนะในอดีตถ้าจำประวัติศาสตร์ได้ก็คืออิสราเอลนี่คือทวีปเอประเทศหนึ่งในทวีปเอเชียนี่แหละแล้วเหมือน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต้องไปอ่านไล่อ่านประวัติศาสตร์แล้วนะผมจำได้ว่าเคยอยู่เอเชียนะแล้วก็สุดท้ายก็สุดท้ายก็ย้ายไปอยู่ฝั่ง อี ยู หรือยุโรปไปเล่นฟุตบอลฝั่งยุโรปแทนอะไรอย่างเงี้ยนะนะเออมันอยู่อยู่แถวนั้นเขาเรียกว่ายูเรเซียหรือเปล่าเอออยู่มันเชื่อมต่อกันนะนะมันเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมแล้วมีตัวโครเอเชียด้วยใช่ไหมเออแล้วก็มีชาวเซิร์ฟหนึ่งตัวนะตัวสูงใหญ่มั้งเห็นเขาบอกว่าตัวสูงใหญ่นะ แต่ ไม่รู้อ่ะมาเล่นกับสภาพอากาศที่ประเทศไทยแล้วก็จะเล่นออกหรือเปล่าคือเราเราก็เห็นเห็นหลายครั้งแล้วคือผมก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์บางส่วนก็ขยาดพอสมควรนะว่าเฮ้ยแม่งหวังหวังว่านักเตะบุรีรัมย์อ่ะนักเตะต่างชาติบุรีรัมย์จะสร้างมาสร้างความแตกต่างกลายเป็นว่า นักเตะไทย แบกทีมให้กับนักเตะต่างชาติซะงั้นก็มีนะครับอืมนะฮะขอดูสักนัดก่อนเนาะเออขอดูมามาเล่นมาเล่นกับอ่าปรับจูนทีมอันนัดสองนัดก่อนว่า มาเล่นแล้วเป็นยังไง ทรงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือ ท่านผู้ชมสังเกตไหม บุรีรัมย์อ่ะหลังจาก หมดยุค เดียโก้ก็ พิษสงก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะก็ไม่ค่อยแบบว่าเฮ้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็กลายเป็นว่านักเตะไทยนักเตะทีมชาติตัวทีมชาติของไทยก็แบกทีมไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าย้อนไปอีกยุคนึงนะที่ผมประทับใจนักเตะบุรีรัมย์ต่างชาตินะ ก็จะมีอาชิมปงนะ โอฮองซ่านี่ตอนมาคู่คู่กันแต่อาชิมปงจะโดดเด่นกว่าแล้วในส่วนของถ้าเป็นแนวรับก็จะเป็น ออสมาอิบาเยส อ่าแล้วก็ในส่วนของ ไคเฮียราโนะก็โอเคนะไคเฮียราโนะเนี่ยอืมก็เล่นได้ขยันขยันไล่สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม บุรีรัมย์ ไม่นิยมญี่ปุ่นแล้วนะฮะไปเอาฝั่งเอ็นเอียงไปฝั่งเกาหลีซะแทนนะฮะหรือว่าชอบเป็นโอป้าหรือว่าอยากจะแบบว่าเอามาทำการตลาดโอป้าด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะอืมนะฮะ แล้วก็ ออสมานี่ออสมานี่ถือว่าสุดยอดในเกมรับบุรีรัมย์นะเสียเสียประตูยากมากถ้าจะผ่าน กว่าจะผ่านไปถึงศิวรักษ์นะก็ต้องโอ้โหต้องผ่านด่านสุดท้ายก็คือออสมาก่อน แล้วมีใครอีกยุคนั้นอะเออ หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งหมดหมดหรือยังวะเออน่าจะมีประมาณนั้นแหละนะน่าจะมีประมาณนั้นแหละเออแล้วก็พีคพีคสุดก็น่าจะเป็นอ๋อ มี คาเมโลกอนซาเลสหรือเปล่า ที่มันเป็นสเปนหน่อยอะสเปนหน่อยอันนั้นก็ยิงยิงหนักยิงเยอะเหมือนกันนะพอ ย้ายออกจากบุรีรัมย์ก็ดับก็เล่นกับไทยลีกนี่แหละแต่ก็ไม่ถึงกับเปรี้ยงป้างเท่าไหร่เนาะอืมนั่นแหละครับก็สำหรับครั้งนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังสูงอะไรเกี่ยวกับนักเตะบุรีรัมย์ที่จะมาอู้ว้าวเหมือนหลายๆสำนักนะผมขอดูก่อนขอดู การเล่นก่อนการเล่นจริงๆกับบุรีรัมย์นะคือไม่รู้ว่าจะโดดเด่นมาจากไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะสถิตินี่ผมไม่รู้จริงๆอ่ะอย่างฟุตบอล เออคือคือเอาจริงนะ คือดูสักนัดหนึ่งอะถ้าดูสักนัดเต็มเกมสักนัดผมก็จะพอพอคาดการณ์ได้แล้วว่าเฮ้ย จะประมาณไหนวะไอ้ในทรงเนี้ยจะรุ่งหรือร่วงอะไรจะรุ่งหรือริ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็พอจะดูได้นะครับผมว่าทรงวิธีการวิ่งนะวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือแต่ละทีมอ่ะ บางบางทีปัจจัยมันมันอยู่ที่ระบบการเล่นของทีมด้วยนะผู้ชมครับคือนักเตะ บางบางครั้งอ่ะโดดเด่นกับทีมนี้มากๆพอไปเล่นอีกกับอีกทีมนึงอ้าว เสือกเสือกไม่เข้าระบบซะงั้นเสือกอ่าเล่นไม่ได้ดึงศักยภาพตัวเองไม่ได้เท่าที่ควรผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะยกตัวอย่างแบบว่าเห็นได้ชัดเลยนะอย่างคากาวะ ตอนเล่นดอร์ทมุนด์นะท่านผู้ชมครับโอ้โหไปดูได้ไปดูช็อตไฮไลท์นะ ทั้งปั้นทั้งยิงเองทั้งส่งทั้งแอสซิสต์มีหมดในบุนเดสลีกาตอนนั้นเจเกนคล็อปคุมทีม บูรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ซึ่งคากาวะก็อยู่ในชุดนั้นนะครับผมโอ้โหโดดเด่นมาก พอกลับกายคากาวะย้ายมาอยู่แมนยูปุ๊บอ้าว ทำไมเล่นแบบว่า ได้สำรองได้ เล่นเล่นหายหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยศักยภาพตอนเล่นดอร์ทมุนด์กับตอนเล่นแมนยูมันมันคนละเรื่องกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือปัจจัยหลายอย่างเพื่อนร่วมทีมเนาะที่เล่นด้วยกันในส่วนของระบบการเล่นว่ามันเอื้ออำนวยต่อสไตล์การเล่นด้วยอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเวลา เวลาเราเล่นฟุตบอลเกมฟุตบอล พี เอส สองพันยี่สิบเกมมือถือเนี่ยมันจะมีอ่า ฟุตอ่า manager มันจะมีเขาเรียกว่าค่า Family Family คือความเป็นแบบว่า Friendly แบบว่าความที่จะดึงศักยภาพนักเตะแต่ละคนให้สามารถเชื่อมเกมด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเออตอนเล่นแรกๆอ่ะไอ ไอค่าพลังตรงเนี้ยมันมันก็จะต่ำอยู่อย่างเงี้ยพอเล่นไปเรื่อยๆมันจะเหมือนค่าประสบการณ์ที่จะเล่นร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างทีมสปิริตมันจะมีค่าพลังทีมสปิริตต้องเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนถึงจะแบบว่าให้มันแบบว่ามีการเชื่อมสัมพันธ์กันแล้วมันจะเล่นเข้าขากันด้วย เข้าขากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีจุดนี้ด้วยอย่างท่านผู้ชมสมมุติว่า เอา manager ใช่ไหมโค้ชเนี่ย ค่าพลังอ่ะกับนักเตะไม่สัมพันธ์กันนะ เอานักเตะที่เขาเรียกว่า นักเตะที่ค่าค่าพลังสูงๆอ่ะแล้วเอาโค้ชที่ค่าพลังต่ำๆอ่ะพอมันเอามาจับรวมทีมนะปึ้งเอาทีมสปิริตบางทีเหลือหนึ่งก็มีอ่ะเหลือสิบก็มีอะไรอย่างเงี้ย พอผมลองเอาไปเล่นดูเอ้าไอ้เหี้ย จังหวะวิ่งก็ไม่วิ่งนะจังหวะวิ่งก็ไม่จังหวะส่งไปแล้วเดินก็มีอย่างนี้มีด้วยนะมีด้วยคือความสัมพันธ์ในทีมอ่ะสำคัญมากเลยแล้วก็การเล่นเป็นทีมการเล่นเป็นทีมเวิร์กอะไรเงี้ยคือมันต้องสัมพันธ์กันหลายอย่างมากในส่วนของ โค้ชเองสไตล์การเล่นของนักเตะเองว่าเข้ากับระบบได้ไหมอย่างเงี้ยคือผมตอนนี้ผมไม่กล้าฟันธงว่านักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์ที่มาณตอนนี้ จะการันตีได้สร้างความแตกต่างได้มากน้อยแค่ไหนนะเออ <laughs> อ่ะท่านผู้ชมอาจจะเห็นแวบๆหรือเปล่าฮะเห็นในเห็นใน เอ่อในส่วนของ อ่าไปส่องส่องดูใน YouTube บ้างหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ผม เอ่อมาจาก อิสราเอล อ่ายุโรปเนาะยุโรปตะวันออกมาจากโครเอเชีย มาจากในส่วนของ อะไรนะเซิร์ฟเนาะเออเซอร์เบียนะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเอเชียนี่รู้สึกว่าเป็นอุซเบย์นะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมาเล่นเข้าขากันได้หรือไม่นะ เล่นเข้าขากันได้หรือไม่ อืมถ้าไปฝั่งยุโรป คือสไตล์บันโดวิสอะจะออกแนวโยนอยู่แล้วนะ อ่ะได้กองหน้าตัวสูงใหญ่มาผมว่าน่าจะใช้แนวบอมเข้าไปอะนะบอมโยนเข้าไปซะส่วนใหญ่หรือเปล่าอันนี้นะอืม จังหวะพาสึนี่อาจจะเราอาจจะยังไม่เห็นในไทยลีกเท่าไหร่นะ เอาจริงๆนะท่านผู้ชมคือเราเราดูบอลเจลีกแล้วสวิตมาดูบอลไทยลีกอ่ะ ผมจะเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งคือ ถ้าช่วงนี้ช่วงนี้ก็ได้ดูบอลเจลีกเยอะหน่อยเนาะเออมันก็ ผมมองว่าฟุตบอลญี่ปุ่นนี่การพาสบอลกับพื้นเนี่ย เยอะมากเลย การส่งบอลกับพื้นเนี่ยการครองบอลเหนียวแน่นการพาสบอลกับพื้นอ่ะ เอ่อการครองบอลของญี่ปุ่นไม่ใช่เป็นการครองบอลแบบ individual นะ การครองบอลแบบว่าอ่าครองบอลอยู่กับพักอยู่กับตัวนานอ่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาม้วนไป สองสาม รอบมีแต่เออมันมีทีมนึงไอชิมิสึนั่นแหละเออทีมนั่นแหละทีม <laughs> ทีมแหละที่แม่งเลี้ยงม้วนไปม้วนมามันมีอยู่ที่แต่ทีมอื่นๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับการครองบอลที่เหนียวแน่นของเขาคือการผ่านบอล ผ่านบอลไปพื้นที่ง่ายๆให้รับส่งกันง่ายๆส่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบอลจังหวะเดียวอะไรเงี้ย มันการส่งบอลจังหวะเดียวอ่ะการส่งบอลมันก็ทำให้แบบว่า ทำให้คู่แข่งอ่ะมันมันสับสนในตำแหน่งได้นะครับผมถ้าถ้าแบบว่าคุมโซนไม่ดีนะคุมโซนไม่ดีนะเพราะว่าโอ้โหมันมีการเคลื่อนขยับกันตลอดเวลานะครับผมก็จะไม่แบบว่า ไม่เล่นยากเกินไปนะครับไม่เล่นยากแต่สไตล์ของบอลสโมสรไทยลีกเราจะเล่น ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือการวางบอลมากกว่าวางบอล วางบอล วางบอลคือเหมือนไปวัดดวงข้างหน้าอะไรเงี้ยหรือว่า ได้ออกข้าง ของบอลเราอ่ะจะออกข้างแล้วก็โยนเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยหรือว่าวางบอล เอ่อโยนสาดขึ้นไปก่อนถ้าคิดอะไรไม่ออกก็สาดขึ้นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่บอลญี่ปุ่นนะครับ เวลาแดนหลังได้บอลนะครับเขาพยายามจะออกบอลกับพื้นแบบว่าขยับมารับบอลแล้วก็ต่อบอลขึ้นไปอะไรเงี้ยคือไม่ให้เสียเสียบอลง่ายๆนะครับผมแต่มันก็มีบางจังหวะว่างที่โดนตัดได้โดนเพรสโดนตัดได้มันมันก็เป็นจังหวะของเกมแหละครับอืมแต่แต่ของเรานะครับของเราพอตัดบอลกองหลังตัดบอลได้จะไม่รู้ว่าจะรนลานหรือเปล่าหรือว่าผมไม่แน่ใจนะพอโดนบีบเข้ามาเขาจะจะโยนขึ้นหน้าไปก่อนอ่ะโยนอ่ะก็คือว่า ตี เคลี้ยง ให้พ้นคอไปก่อนนะเออนะเออเคลี้ยงงูให้พ้นคอหรือเปล่าเออพยายามจะสาดขึ้นไปข้างหน้าก่อน น้อยนะที่ผม ท่านผู้ชมนึกออกไหมล่ะว่านักเตะในทีมไหนที่เล่นพาสบอล พาสบอลแบบพาสเสือแบบว่าเล่นบอลแบบ พาสบอลเยอะๆพาสบอลแล้วเคลื่อนตามนะคือมันมันก็ต้องอ่าต้องยอมรับว่าฟุตบอล อ่าการเล่นเหมือนเล่นลิงชิงบอลสนามใหญ่อะ คือพาสบอลแล้วเคลื่อนตัวตามเนี่ยมันอาจจะต้องใช้พละกำลังหน่อยนะฮะอืมนั่นแหละครับผมอ่ะ เอา อย่างอ่ะผมเห็นที่ผมเห็นแน่นอน ที่ผมเห็นชัดแน่นอนคือ บุรีรัมย์เอากองหน้า ชาวเซิร์ฟ เอ่อสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนนี่อะไรนี่แหละผมแน่แน่นอนว่าต้องเล่นบอลโยนแน่ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าแท็กติกของโบซิด้าบานวิด ออกข้างโยนบอลโยนบอลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่ถ้าเป็นสไตล์ดิเอโก้จะอีกแบบนะ สไตล์ดิเอโก้มันจะมีสั้นสลับยาวบอลแทงทะลุช่องอ่าบ้างเงี้ยดิเอโก้เป็นนักเตะที่ อ่าการวิ่งเคลื่อนตัววิ่งหาช่องอ่ะได้ดีได้ดีเลยทีเดียวนะเออให้แล้วก็วิ่งพยายามชี้นะครับมีความ aggressive ในการ active อะ active ในการวิ่งเข้าหาบอลวิ่งเข้าหาพื้นที่สุดท้ายอะไรวิ่งเข้าหาตรง พื้นที่กลางประตู จะไม่พยายามออกข้างนะจะไม่พยายามออกข้างอ่ะอย่างล่าสุดเห็นเห็นเจบอกว่า เห็นเห็นเขาเห็นเขาวิเคราะห์ analysis นะ analysis ให้ให้ทีมงานของซัปโปโร analysis อะไรเงี้ยว่า พยายามเหมือนโค้ชทีมงานญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าคุณพยายามให้วิ่งเข้าไปข้างในใน ในกรอบเขตโทษนะครับในพื้นที่สุดท้ายนะครับเพื่อที่ให้ลุ้นทำประตูอย่าอย่าออกข้างอย่าออกข้างมากไปอะไรเงี้ยพยายามเจาะทะลวงทะลวงเข้าไปตรงกลางอะไรเงี้ยเออแทงทะลุอะไรเงี้ยนะครับ ผมเชื่อแน่ว่านะอย่างเจชนาทิพย์นะถ้าจะเอาความสามารถเฉพาะตัวมีบางจังหวะที่สามารถจะพาได้พาเข้าไปได้ก็ ก็มีจังหวะ เออเขาเรียกว่า หาจังหวะพาเข้าไปได้ก็ ถ้าจะทำนะก็ทำได้ครับเจด้วย basic ด้วย basic skill ทักษะการพาบอลของเจนะผมเชื่อว่าทำได้แต่แต่ผมไม่แนะนำว่าให้ทำบ่อยเพราะว่าทำบ่อยทำบ่อยเกินไปก็เสี่ยงเจ็บนะเลี้ยงเยอะเกินไปเพราะว่า ฟุตบอลญี่ปุ่นค่อนข้างจะวิ่งเข้าเข้า เข้างัดเข้าอะไรเงี้ยปะทะค่อนข้างจะคือเอาง่ายๆบอลเลี้ยงอ่ะบอลเลี้ยงเป็นบอลที่ต้องโดนโดนเจ็บแน่เข้าปะทะอะไรเงี้ยอย่างดูโรนัลโดดิฟินามิโน่อ่ะ อาร์ เก้า เลี้ยงเยอะจนเข่าพังอ่ะนะโดนกระแทกโดนอะไรอย่างเงี้ยนะเออเลี้ยงอ่ะมันมันดีจริงนะครับแต่แต่ใช้ในบางจังหวะไม่เป็นเอาตัวเอาตัวรอดในบางจังหวะไม่เป็นไรหรอกครับสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันเล่นสิบเอ็ดคนไงเรา ส่งได้ก็ส่งครับ เห็นเห็นได้ว่าเจจะเล่นง่ายมากเล่นฟุตบอลเล่นเล่นเป็นทีมกับซัปโปโรซัปโปโรเล่นบอล ต้นฤดูกาลเนี่ยเล่นบอลเท้าสู่เท้าซะส่วนใหญ่ไม่ได้โยนมากนะครับก็จะมียาวบ้างวางบอลยาวบ้างถ้ามีจังหวะถ้ามีจังหวะ มีจังหวะที่เผลอของคู่แข่งดันสูงเนี้ยถ้ามีอย่างมูซาชิอย่างเงี้ย มันมันมันวิ่งทำช่องได้เร็วอยู่แล้วไงยิ่งเจแม่ง คือเจชนาธิปอะถ้าพวกคุยมาเมาส์มอยเรื่องเจหน่อยถ้าเจชนาธิปอะ ถ้ามี มิดฟิลด์ถ้าซัปโปโรมีเจชนาธิปเป็นมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมนะ ค่อนข้างจะอุ่นใจในเรื่องของการที่จะ เข้าไปทำประตูสำหรับกองหน้านะเพราะว่าการส่งการพาสการพาสบอลของเจค่อนข้างจะไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากเลยนะเฮ้ยมันเหมาะเจาะมาก คือง้างยิงสามารถง้างยิงได้เลยไม่ต้องชงอะไรมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมูอย่างปั้นให้ไอ้มูซาชิได้บ่อยๆนะได้ยิงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะอืมนะ ค่อนข้างจะเข้าขานะสำหรับมูซาชินะถ้าเล่นหน้าเป้าอ่าเล่นมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมเป็นเจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมนะโอเคประเด็นหลักๆก็คือว่า สำหรับผมนะใครสำหรับท่านผู้ชมอาจจะคาดหวังก็ได้แต่ผมยังไม่คาดหวังสำหรับ ผู้เล่นต่างชาติของ ของ ของบุรีรัมย์มากเท่าไหร่เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็เฟลมาพอสมควรละทั้งนักเตะเอเชียเองทั้งนักเตะ ยุโรปเองนะครับหรือว่านักเตะ อย่างอเมริกาใต้นะครับอันนี้เขาอาจจะลองดูก่อนลองดูก่อนแต่เอาเอาตัวสูงใหญ่มาเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะมาแนวอ่ะมาแนวบอลโยนแน่นอนนะ <laughs> บอลโยนสไตล์บันโดวิชด้วยนะบันโดวิชด้วยนะครับเป็นบอลโยนแน่นอนผมผมใช่ว่าจะแอนตี้บอลโยนนะผมก็เล่นเออมันมีสั้นบ้างยาวบ้างไม่เป็นไรหรอกแต่แต่ผมรู้สึกว่าการเล่นบอลเท้าสู่เท้าแบบญี่ปุ่นอ่ะมันมันสวยงามกว่านะสวยงามแทงทะลุช่องวิ่ง บอลญี่ปุ่นเวลาเคาะบอลนะครับเขาเขาไม่ได้เคาะอยู่กับที่นะท่านผู้ชมครับเขาพยายามสลับสับเปลี่ยนแล้วก็บอล พาสบอลพาสกับพื้นเล่นกับพื้นของญี่ปุ่นอ่ะที่ผมเห็นอ่ะ จะเติมขึ้นหน้าตลอด จะไปข้างหน้าตลอดเลยนะ เออแต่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 ถ้าเป็นสไตล์บอลไทยอาจจะย้อนหลังมามันก็มีตบย้อนหลังมาเพื่อเปลี่ยนแกนนั้นก็มีบ้างนะมีมีพอสมควรอยู่นะฮะมีแต่ส่วนใหญ่เลยฟุตบอลญี่ปุ่นจะเติมขึ้นหน้าตลอดเหมือนบอลบอลฝั่งยุโรปแหละบอลบอลยุโรปก็ไปข้างหน้าตลอดนะครับแต่บอลไทยเราอาจจะมีเออดึงจังหวะพักไปย้อนไปย้อนมาเปาะแบะย้อนไปย้อนมาหาจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ไม่ไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่ไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยการจ่ายการหาช่องอ่ะมันเลยก็เลยคือเล่นบอลก็สิบนาทีเนี่ยถ้าเล่นกับพวกทีมญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องแบบว่าตื่นตัวตลอดเวลานะครับเออจะจะเหม่อไม่ได้เลยนะจะเหม่อไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคก็มาพูดคุยอันนี้มาพูดคุยดีกว่าเนาะเออมาพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้นะว่าความคาดหวังผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนแล้วกันนะอย่าอย่าเพิ่งไปออกตัวแรงนะ <laughs> เดี๋ยวกลายมาเป็นเฮ้ยแม่งย้อมไม่แล้ว <laughs> หลายๆคนนะไอ้ที่ยกเลิกยกเลิกไปอ่ะ <laughs> นะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ